กินอาหารไหมคะ <laughs> ทำไมลงมาแค่นั้นกันล่ะ แม่จ๋า เรียกแม่จ๋าก่อน แม่จ๋า แม่จ๋า อึ๊บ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 เออเอออันนั้นไม่ใช่ นิ้วแม่กินไม่ได้นะลูกนะ แม่จ๋า เออเออเออ เอาแม่จ๋า แม่จ๋า แม่จ๋า สวัสดีครับ แม่จ๋า แม่จ๋า อันนั้นนิ้วแม่ลูกกินไม่ได้ <laughs> แม่จ๋า ลงมาแล้วลงมาแล้ว ระวังนิ้วท่านไว้ให้ดี กล้องทำไมไม่ซูมอ่ะ ไม่น่ารักเลย เออ นั่นแหละ มาลูกมากิน อย่ากินนิ้วแม่ฮะอันนั้นมันนิ้วแม่ระวังนะลูก <laughs> ลงมาแต่เดียว ลงมาแค่สีสุก จ้า ลงมาสิลูก ไปเรียกอะไรอยู่บนนั้น มา มาเอา เอา อ่ะ แม่จ๋า สวัสดีครับ เออเอออันนั้นนิ้วแม่กัดไม่ได้หรอก แม่จ๋า เรียกแม่จ๋าก่อน <laughs> กลัวอะไรกัน แม่จ๋า สวัสดีครับ สวัสดีครับ แม่จ๋า แม่จ๋า อ่ะทำอะไร ทำรังละทำรังอีกแล้ว มากินมา มากินเร็ว เอาอีกไหมลูก หรือให้แม่ใส่ไว้ในกล่อง แม่จ๋า สวัสดีครับ โอ้เขี่ยอะไรขึ้นมาใส่ ทำอะไรลูก อันนั้นมัน เอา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 หนีไปหมด สวัสดีครับ แม่จ๋า อ่ะไปหมดแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วเหรอลูก ฮะ ไม่กินละ <laughs> สงสัย มามามา มากินเร็ว กินอาหารยามเช้า มามาแม่จ๋า แม่จ๋า อะตะเอตะเอ ตะเอ สวัสดีครับ สวัสดีครับ พ่อจ๋าแม่จ๋า พ่อจ๋าแม่จ๋า เอามาเอา มาเอาเร็ว เอาไหม กินไหมลูกอึ๊บ <laughs> อันนั้นมันไม่ใช่มั้งอ่ะขี้เลื่อยไหมนั่นน่ะ เอาไปเคี้ยวน่ะ เอามาเร็ว กินไหมนี่ อ่ะเขี่ยไปให้ใกล้ๆอ่ะ มาเร็วๆ มาเอา อย่าเอาแค่มือแม่ก็พอ <laughs> อร่อยไหมลูก อร่อย อย่าเอาปลายนิ้วแม่นะ อย่ากัดกันลูก แม่จ๋า อะไรแม่จ๋าโชว์หน่อย แม่จ๋า ไม่จงไม่จ๋าละอย่าเขี่ยของกินเล่นสิลูก เออ อันนั้นนิ้วแม่ ไม่ได้ เขี่ยเม็ดทานตะวันเล่นละ อ้าว เออ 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 อันนิ้วแม่ลูก แม่จ๋า สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้โอ้ ตก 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 ไปอีกแล้ว <laughs> เฮ้ย หางใครนี่ หางใคร <laughs> ไปละ สวัสดีครับ สวัสดีครับ แม่จ๋า ไปไหน อิ่มแล้วเหรอคะ สีสุกอิ่มแล้ว แม่จ๋า สวัสดีครับ สวัสดีครับ อันนั้นแอบดูอยู่นะ จึง <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ ซันคนัวบ้านแพนเป็นใบนะคะเนี่ย <laughs> แม่จ๋า อายุหนึ่งปีกว่า อ่ะ เขี่ยทิ้ง อ่ะ ทิ้ง เอามาแหละ มาแหละ <laughs> เอาแบบเม็ดไหมลูก เอาแบบเม็ดไหม อาหารเม็ดไหมลูก อร่อยไหมคะ อย่าทะเลาะกันหรอก เออเอออันนั้นนิ้วแม่ลูกกินไม่ได้ เริ่มแทะนิ้วแล้ว อ่ะหก เออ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 เนื้อน่ะ เออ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 ไม่ได้ นิ้วแม่นิ้วแม่ ไปละค่ะ เราต้องไปให้อาหารตัวอื่นละเออเออเออออกนอกกรง <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าก่อน สวัสดีจ้า สวัสดีครับ บ๊ายบายครับแม่จ๋า วันนี้เป็นใบเลย เป็นนกใบเลย <laughs>